ได้ฤกษ์บวชแล้วครับผมก็วันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับผมก็จะมีวันที่ เก้า เป็นวันปลงผม แล้วก็วันที่ สิบ ธันวาจะเป็นวันที่บวชจริงๆนะครับก็อยากจะขอบวชครั้งนี้ให้กับเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงด้วย แล้วก็ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับผม
อันนี้เป็นที่วัดไหนอะไรยังไงคะ
เป็นที่วัดโพธารามครับที่บ้านใกล้บ้านของเราที่เราทำบุญเป็นประจำนะครับผม
ระหว่างนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เริ่มท่องท่องบทที่จะทำการขออุปสมบทแล้วนะครับก็เพราะว่าบทก็ยากอยู่แล้วก็ยาวเหมือนกันก็ก็ท่องสะสมไปเรื่อยครับผม
เริ่มเดินสายลาผู้ใหญ่ยังอะครับ
การตั้งใจ
ยังครับแต่ว่าแต่ว่าวางคิวไว้แล้วครับผมก็คงจะเป็นวันที่ใกล้ใกล้บวชประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับผม
อันนี้ตั้งใจบวชอีกนานเท่าไหร่คะ
ตั้งใจบวชสิบห้าวันครับก็กะว่าจะตั้งใจแบบ ศึกษาธรรมะจริงจังเลยก็อาจจะไม่เอาแบบโทรศัพท์หรือว่าสิ่งที่เป็นภายนอกเข้าไปเกี่ยวเลยครับผม
ประจำ ประจำอยู่ที่วัดเลยหรือว่าจะมีไปแบบว่าเอ่อ
เอ่ออาจจะไปศึกษาธรรมะที่วัดอื่นด้วยครับก็จะมีวัดที่เราตั้งใจไว้คือวัดที่ใกล้บ้านห้าวันนะแล้วก็มีจะวัด เอ่อในวัดป่าเลไลครับในตัวจังหวัดอีกห้าวันแล้วก็จะมาวัดที่เราเคยอาศัยอยู่ที่วัดเลียบสมัยเรียนสวนกุหลาบหกปีด้วยกันที่วัดเรียบครับผมอีกห้าวันสุดท้าย
คุณแม่เองว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจครับคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแล้วก็แบบ รอคอยวันนี้มานานเพราะว่าเราเองก็อยากจะบอกอยากจะบวชให้เขามามาสักพักแล้วพอพอพอเราก็มีงานหลายอย่างแล้วก็พอเราเรียนจบแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วก็เลยคิดว่าจะบวชในครั้งนี้ให้พ่อแม่ด้วย
อย่างเรื่องงานเคลียร์ได้ขนาดไหนแล้วคะ
เรื่องงานเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับก็จริงๆแล้ววางแผนมาเป็นปีแล้วแล้วก็บอกผู้ใหญ่มานานแล้วด้วยครับ
อันนี้เราเริ่มระมัดระวังตัวแล้วเนี่ยเพราะว่าก่อนบวชก็จะต้องห้ามขับรถห้ามไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ระวังมาทั้งปีแล้วครับเพราะว่าเราเองก็ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นปีเบญจเพสด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะฟาดเคราะห์ไปในหลายๆครั้งแต่ว่าเราก็พยายามดูแลตัวเองหลายๆด้านในเรื่องของใช้ชีวิตต่างๆหรือว่าการทำงานต่างๆก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
อ๋อ
เราเป็นกังวลไหมครับเพราะว่าคนแบบว่ากังวลว่าก่อนบวชมันจะแบบมีมารมาผจญอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็ เราก็ระวังตัวแล้วก็พยายาม ทำในสิ่งที่คิดว่าไม่ไม่ประมาทแล้วก็แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆเรื่องของการเดินทางเรื่องของการทำงานต่างๆก็พยายาม ไม่ใช้ชีวิตเสี่ยงครับผม
เรื่องงานที่เคลียร์คิวไว้ลงตัวหมดแล้วนะครับ
ลงตัวครับเคลียร์คิวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วฮะก็บอกผู้ใหญ่มาตลอดแล้วก็วางแผนหลังจากจบละครเวทีลมหายใจแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าจังหวะเหมาะสมก็หาเวลาให้ผมหน่อยก็เลยได้เลิก
อย่างนี้สาวๆแย่งกันถือหมอนเลยไหมครับ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆแล้วเราก็ คือผมไม่แน่ใจว่าสาวๆที่ถือหมอนนี่คือ <laughs> เป็นลางหรือเปล่านะแต่ว่าก็คงจะเป็นพี่สาว
อ๋อ
น้องๆผู้หญิงที่บ้านนะครับเป็นญาติๆถือ
ก็คือถ้าเป็นคนในครอบครัวแทน
ใช่ครับก็เป็นคนในครอบครัวแทน
ขออนุญาตถามเรื่องความสัมพันธ์กับฐิสานิดนึงค่ะเห็นก่อนหน้านี้น้องบอกว่าห่างกันอีกแล้ว
ครับผม ครับก็ไม่ค่อยได้คุยกันครับแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันอยู่ก็นานๆทีก็ส่งหากันบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยติดต่อกันเท่าไหร่
อย่างเราจะบวชอย่างนี้ได้จะมีการชวนน้องไปอนุโมทนาบุญอันนี้ด้วยไหมคะ
จริงๆชวนนานแล้วครับชวนนานแล้วก็บอกว่าบอกไว้ตั้งแต่วันที่เราได้ฤกษ์บวชมาก็บอกเขาไว้ว่าเออถ้าเกิดว่าว่างก็เชิญมาร่วมงานนะอะไรเงี้ยครับก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาดูคิวก่อนอีกทีนึง
ครั้งนี้ห่างกันเพราะว่าปัญหาเดิมหรือ ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่อไม่เลยครับเรา เรารู้สึกว่าเอ่อ ด้วยความที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีอะไรหลายๆอย่างที่ที่จะสามารถเจอกันได้บ่อยๆหรือว่าหรือว่าบางทีพูดคุยกันในเรื่องที่เรา เอ่อ ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบพูดคุยกันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยห่างๆกันนิดนึง
อันนี้คือยุติในฐานะเป็นคนสนิทแต่ว่ายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
เป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็ ก็เราก็ยังนานๆทีก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมครับก็ยังส่งหาไลน์หากันเรื่อยๆ
แต่ก็ถือว่าแบบมันไม่สามารถเป็นมากกว่านี้ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยครับนะครับเพราะว่าเราเองก็รู้สึกว่าการเป็นเพื่อนมันดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับสำหรับเราสองคน
เขาบอกคู่เราอย่างก็คู่อย่างก็ห่างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยเพราะก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาอย่างนี้มาตลอด
ก็เข้าใจครับเพราะว่าเราเองก็ ก็เป็นเพื่อนกันมาหกปีเต็มแล้วนะครับตั้งแต่ผมยังไม่เข้าวงการเป็นเดอะสตาร์ด้วยซ้ำแล้วก็เราเองก็มี ฐิสาก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอดนะครับทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องของหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยก็ ฐิสาน่ารักมากครับก็ขอบคุณทุกอย่างที่ที่ดูแลกันมาแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันต่อไปผมเองก็ยังหวังดีกับเขายังเป็นห่วงเขาเสมอนะครับแล้วก็มีอะไรก็คุยกันได้อย่างวันเกิดเขาก็เขาก็อวยพรมาให้เราแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
จริงๆแล้วเป็นเพราะเราหรือว่าเป็นเพราะตัวเขาอะครับ
ที่ต่างคนต่างไม่มีเวลา
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเพราะใครฮะคือเราเองทั้งคู่แล้วก็ happy ในส่วนนี้มากๆอยู่แล้วในส่วนที่เราเป็นเป็นเพื่อนกันดีกว่านะครับแล้วก็มันมันผมว่ามันยั่งยืนกว่า
แสดงว่าระหว่างนี้ก็เปิดโอกาสถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีคนอื่นเข้ามา
ครับผมก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่เขาฮะจริงๆเราเราก็ไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็ทั้งตัวผมเองก็ไม่ได้ปิดกั้นทั้งตัวเขาเองก็อยากให้เขาได้เปิดใจนะครับกับใครที่เข้ามาในชีวิตเขา
ก่อนที่จะตกลงห่างกันนี่คือเรามีการพยายามที่จะแบบว่าให้มันดีขึ้นหรืออะไรก่อนไหมคะ
เอ่อ เรา เราอยู่ด้วยความเป็นเพื่อนกันมา มานานมากครับแล้วก็ด้วยความที่เราพอเราตกลงอะไรกันปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าใจกันนะครับก็เลยไม่ ไม่ได้แบบคิดว่าจะต้องอ่าทำอะไรให้มันให้มันดูลำบากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับใช่